สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับการรีวิวจี้เครื่องรางจี้ชิ้นใหม่นะครับผมซึ่งจี้เครื่องรางนี้มีทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะครับผมตอนนี้คืออัดอยู่ปะเนี่ยเอออัดอยู่นะโอเคก็เดี๋ยวจะขอทำการพูดไปก่อนเลยนะครับผมก่อนที่จะทำรีวิวคลิปนี้ก็จะขอบอกทุกคนว่าในช่วงณตอนนี้ครับนะครับผมก็จะมีทำการเริ่มทำการ stream เกม สิบสอง หางออนไลน์หรือว่าจะทำการ stream ของเกมเศรษฐีนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะ stream เกมเศรษฐีเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับผมในวันที่ สิบเก้า นะครับผมในประมาณสักหนึ่งทุ่มประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมถ้าเกิดผมเปิด stream แล้วนะครับผมผมจะทำการ stream เกมเศรษฐีเพราะว่าจะมีการแข่งขันของครอบครัวของบ้าน อี บี เอ็ม นะครับผมใครสนใจที่จะมารับชมก็มากันได้เลยนะครับผมจะทำการรอกันเลยนะจ๊ะโอเคมา ในเมื่อแนะนำเพียงเท่านี้ก็จะมาที่จี้ข้างล่างจี้ชิ้นใหม่ทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันซึ่งจี้ข้างล่างจี้ชิ้นใหม่สองชิ้นนี้มีชื่อว่าหมวกช้างกับปืนฟองสบู่ช้างนะครับผมก็ผมดูแล้วนะคือตอนแรกผมนึกว่ามัน ไม่ดีแต่มันดีแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยเกินแต่ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยคือเชี่ยมากเลยนะครับผม เราจะพูดในทางแบบว่าในทางแบบปกติทั่วไปนะครับผมไม่แบบไม่มีการ reaction หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมโอเคมาที่อันแรกนะครับผมหมวกช้างความสามารถพิเศษของหมวกช้างคือเพิ่มการคุมต่อ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลตัวโตอีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือเมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนยิงปืนฉีดน้ำพื้นที่ภายในแถวก็หมายความว่าหมายความว่าคือถ้าเกิดตกหัวมุมปุ๊บฉีดน้ำทันทีเหมือนกับไอรินนะครับผมแต่ถามว่าไอ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกบ่อยไหมแน่นอนนะน่าจะบ่อยเพราะขนาดของไอ้ป้ายสีของไปไอ้สาวน้อยป่องแป้งยังออกแม่งจะต่างอะไรอ่ะเออต้องคิดอีกมองมุมหนึ่งนะผมส่วนอีกอันนึงคือปืนฉีดน้ำช้างนะผมปืนฉีดน้ำช้างความสามารถพิเศษคือเมื่อตกฝ่ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกในแลนด์มาร์คของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกักขังและจ่ายเข้าทางอีกทีจะเมื่อถูกทำการปล่อยแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งคือเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นย้ายไปในพื้นที่ว่างที่สุดภายในแถวสองครั้งก็อันนี้ถือว่าเหมาะสำหรับอาชาอย่างมากเลยนะผมที่สิ่งนี้เหมาะกับสำหรับอาชาหรือไม่ก็ได้กับพวกสาย recharge ทั่วไปนะจ๊ะโอเคมา ก็ดูรวมๆแล้วผมว่าเป็นจี้อีเวนท์ที่แบบว่าใครที่จะทำมีเพชรก็แนะนำว่าทำไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ารู้สึกจะมีการ rerun ของหมวกสงกรานต์กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็นี่ครับผมมีหมวกช้างกับปืนฉีดน้ำช้างนะครับผม สะสมแว่นอย่างละสามแบบนะครับผมซึ่งแว่นอันแรกก็จะเป็นอันหนึ่งนะครับผมแว่นสีฟ้าแลกปืนฉีดน้ำช้างอันที่สองสีส้มแลกหมวกสงกรานต์และอันที่สาม สีเหลืองแลกหมวกช้างนะผมส่วนในการแลกก็สะสม A สามชิ้น A บวกสองชิ้นเพื่อแลกตัวสุ่มวัตถุดิบแว่นตา S นะครับผมสะสม A ครบห้าชิ้นเพื่อแลกจี้เครื่องรางสุดฮิต S ก็จะมีอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศตามไม่เคลื่อนย้ายหมีจอมบึ้งอุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้าจรวดก่อสร้าง jetpack เคาน์เตอร์รองเท้ากระโดดสีทองและตู้อัญเชิญเอาจริงๆ jetpack เคาน์เตอร์นี่แทบจะไม่มีใครใช้แล้วแต่เรายังไม่เคยได้ใช้สักทีก็เอามาให้เราบ้างเถอะนะโอเคส่วน A บวกเก็บครบสี่ชิ้นนะผมเพื่อแลกเทศกาลสงกรานต์ S แสงเกียรติยศ S ซึ่งไอแสงเกียรติยศ S รู้สึกว่าจะมีความสามารถพิเศษน่าจะเหมือนเดิมอะเอาจริงๆมันน่าจะแบบซ้ำๆเดิมๆไม่มีอะไรมากอะเออฮะก็อยู่ล่างสุดเลยประเด็นแม่งต้องสไลด์ล่างสุด คือแม่งนานอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่นาน อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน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 อืม อ่าฮะอยู่นี่เองนะครับผมเทศกาลสงกรานต์ก็คือมีเพิ่ม double ยี่สิบแปดออกกอแปดห้าตัดนางฟ้าเจ็ดสิบเพิ่มการ์ดดวงสองใบเจ็ดห้าสิบติดตั้งหลุมดำเจ็ดสิบทอ double สี่สิบแล้วก็ทอ double สามครั้งไปที่รอบโลกสี่สิบแล้วก็เรียก ซี โอ หกสิบก็ดูแล้วมันก็น่าจะไม่โออ่ะอ่ะแสงไม่โอแต่จี้ผมว่าน่าจะพอโอส่วนสำหรับความ คือความคิดเห็นของผมนะจี้ชิ้นสองชิ้นเนี่ยที่ผมแนะนำอ่ะผมว่ามันพอไปวัดไปวาได้มันเป็นจี้ Limited Edition ด้วยแล้วกันนะครับผมผมว่าน่าจะเป็นจี้พอๆตัวเลยกันนะครับผมโอเคก็อัปเดตจี้เครื่องรางสงกรานต์ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเดตลงในคลิป YouTube ภายในเวลา สี่โมงเย็นนะครับผมผมจะทำให้เร็วที่สุดนะจ๊ะโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้ด้วยกันนะครับผมเสียงอาจจะไม่ดังมากเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเอ่อ มันฝนตกด้วยแล้วก็สุขภาพอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะผมก็ขอให้ทุกคนแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย